ชื่อหนังสือ Outlier ผู้เขียน Malcolm Gladwell ตีพิมพ์ วันที่ 18 พฤศจิกายน คศ 2008 สรุปสั้นๆ Outlier โดย Malcolm Gladwell เป็นหนังสือที่สำรวจปัจจัยที่มีส่วนช่วยให้ประสบความสำเร็จในระดับสูง แนวคิดหลักของหนังสือเล่มนี้คือ ความสำเร็จไม่ใช่แค่เกี่ยวกับความสามารถและความพยายามส่วนบุคคลเท่านั้น แต่ยังขึ้นอยู่กับปัจจัยทางวัฒนธรรมและสังคมในวงกว้างด้วย ตัวอย่างสำคัญประการหนึ่งในหนังสือเล่มนี้คือ กฎ 10,000 ชั่วโมง ซึ่งแนะนำว่าต้องใช้เวลาประมาณ 10,000 ชั่วโมงในการฝึกฝนอย่างตั้งใจเพื่อที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขาที่กำหนด แกลดเวลใช้ตัวอย่างต่างๆ เช่น The Beatles และ Bill Gates เพื่ออธิบายแนวคิดนี้โดยแสดงให้เห็นว่าการเข้าถึงโอกาสในการฝึกฝน และฝึกฝนฝีมือตั้งแต่เนิ่นๆทำให้พวกเขาได้เปรียบเหนือคนอื่นๆ อย่างไร แกลดเวลยังตรวจสอบแนวคิดเรื่องมรดกทางวัฒนธรรมว่าเป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จ ตัวอย่างนี้คือปรากฏการณ์อุบัติเหตุเครื่องบินตกของโคเรียนแอร์ไลน์ในช่วงทศวรรษ 1990 จากการตรวจสอบพบว่าวัฒนธรรมภายในโคเรียนแอร์ไลน์ส่งผลให้นักบินผู้ช่วยลังเลที่จะท้าทายอำนาจของกัปตันหรือริเริ่มความคิดริเริ่ม บริษัทแก้ไขปัญหานี้ด้วยการสร้างสภาพแวดล้อมที่สมาชิกทุกคนในห้องนักบินได้รับการสนับสนุนให้พูดและแสดงความคิดเห็น ซึ่งจะช่วยลดอัตราการเกิดอุบัติเหตุได้ โดยรวมแล้ว Outlier เป็นหนังสือที่ท้าทายความเข้าใจแบบดั้งเดิมของเราเกี่ยวกับความสำเร็จ โดยเน้นบทบาทของปัจจัยทางวัฒนธรรมและสังคมในการสร้างความเป็นเลิศ ตัวอย่างและรายละเอียดที่ให้ไว้นั้นกระตุ้นความคิดและมักจะคาดไม่ถึง ทำให้เหมาะสำหรับผู้ที่สนใจในการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ แนวคิดสำคัญ 1. กฎ 10,000 ชั่วโมง แกลดเวลระบุว่าต้องใช้เวลาประมาณ 10,000 ชั่วโมงในการฝึกฝนอย่างตั้งใจเพื่อที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในทักษะนั้นๆ แกลดเวลพูดถึงตัวอย่างของบิลเกตและเดอะบีเทิลส์ซึ่งทั้งคู่ใช้เวลาฝึกฝนหลายพันชั่วโมงก่อนที่จะประสบความสำเร็จ 2. มรดกทางวัฒนธรรม แกลดเวลให้เหตุผลว่าบุคคลและกลุ่มต่างๆถูกกำหนดโดยมรดกทางวัฒนธรรมของพวกเขา หรือรูปแบบทางวัฒนธรรมที่สืบทอดมาจากรุ่นก่อนๆ เขากล่าวถึงตัวอย่างของอุตสาหกรรมการบิน ซึ่งมรดกทางวัฒนธรรมของลำดับชั้นและการเคารพผู้มีอำนาจส่งผลให้เครื่องบินตกจำนวนมากในบางประเทศ 3. โอกาส แกลดเวลแย้งว่าความสำเร็จมักขึ้นอยู่กับการคว้าโอกาสที่เกิดขึ้น เขากล่าวถึงตัวอย่างของระบบฮอกกี้น้ำแข็งของแคนาดาซึ่งเลือกผู้เล่นส่วนใหญ่จากปีเกิดเดียว เนื่องจากอายุที่จำกัดจึงจะมีสิทธิ์ได้ ส่งผลให้ผู้เล่นฮอกกี้น้ำแข็งที่ประสบความสำเร็จเกิดในปีเดียวกันมีจำนวนไม่สมส่วน 4. ผลกระทบแบบแมทธิว ผลกระทบแบบแมทธิว หมายถึงแนวคิดที่ว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จในวัยเด็กมักจะได้รับโอกาสในการประสบความสำเร็จมากขึ้นในอนาคต แกลดเวลกล่าวถึงตัวอย่างการศึกษาของนักกีฬาฮอกกี้มืออาชีพ ซึ่งพบว่าผู้ที่เกิดในช่วงต้นปี และอายุมากกว่าในกลุ่มอายุ มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จและได้รับการฝึกสอนที่ดีกว่า 5. ความผิดปกติ แกลดเวลให้เหตุผลว่า Outlier หรือผู้ที่ประสบความสำเร็จเป็นพิเศษ มักมาจากภูมิหลังที่ไม่คาดคิดหรือมีสถานการณ์ที่ไม่เหมือนใคร เขากล่าวถึงตัวอย่างของกลุ่มทนายความจากเมืองเล็กๆในอิตาลีที่ประสบความสำเร็จอย่างมากอย่างมีนัยยะ เนื่องจากประเพณีทางวัฒนธรรมของบริษัทกฎหมายท้องถิ่นที่ส่งต่อลูกค้าและความเชี่ยวชาญไปยังสมาชิกในครอบครัว โดยรวมแล้ว Outlier นำเสนอการสำรวจปัจจัยที่นำไปสู่ความสำเร็จอย่างมีส่วนร่วมและกระตุ้นความคิด การใช้ตัวอย่างและการเล่าเรื่องที่น่าสนใจของแกลดเวลทำให้หนังสือเล่มนี้น่าอ่าน คำคม 1 อันที่จริงนักวิจัยได้ตัดสินแล้วว่าสิ่งที่พวกเขาเชื่อว่าเป็นเลขมหัศจรรย์สำหรับความเชี่ยวชาญที่แท้จริงนั่นก็คือ 10,000 ชั่วโมง คำอธิบาย แกลดเวลให้เหตุผลว่าความสำเร็จไม่ใช่แค่เกี่ยวกับพรสวรรค์หรือสติปัญญาเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวกับการอุทิศเวลาและความพยายามจำนวนมากในการฝึกฝนและความเชี่ยวชาญ 2. แนวคิดที่ว่าความเป็นเลิศในการปฏิบัติงานที่ซับซ้อนนั้นจำเป็นต้องมีระดับการฝึกฝนขั้นต่ำที่สำคัญนั้นปรากฏให้เห็นครั้งแล้วครั้งเล่าในการศึกษาความเชี่ยวชาญ คำอธิบาย แกลดเวลเชื่อว่าการฝึกฝนอย่างตั้งใจและความภาคเพียรเป็นปัจจัยสำคัญในการเรียนรู้ 3. ความรู้สึกถึงความเป็นไปได้ที่จำเป็นสำหรับความสำเร็จนั้นไม่ได้มาจากภายในตัวเราหรือจากพ่อแม่เท่านั้น แต่ยังมาจากยุคของเราจากโอกาสพิเศษในจุดที่เราอยู่ที่ประวัติศาสตร์มอบให้เรา คำอธิบาย แกลดเวลเน้นย้ำถึงผลกระทบอันทรงพลังจากสภาพแวดล้อมและจังหวะเวลาในการกำหนดโอกาสในการประสบความสำเร็จ 4. ความสำเร็จถูกกำหนดโดยสังคม เราให้ความสำคัญกับสิ่งที่คนอื่นบอกให้เราเห็นคุณค่า คำอธิบาย แกลดเวลเน้นย้ำถึงปัจจัยทางวัฒนธรรมสังคมและชุมชนที่นำไปสู่ความสำเร็จและความสำเร็จของคนคนหนึ่ง 5. เราเป็นใครไม่สามารถแยกจากที่ที่เราจากมาได้ คำอธิบาย แกลดเวลให้เหตุผลว่าการเลี้ยงดู สภาพแวดล้อมทางสังคม และภูมิหลังทางวัฒนธรรมมีผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อตัวตนของเราและสิ่งที่เราประสบความสำเร็จ 6. คุณค่าของโลกที่เราอาศัยอยู่และผู้คนที่อยู่รายล้อมเรามีผลกระทบอย่างมากต่อตัวตนของเรา คำอธิบาย แกลดเวลเน้นย้ำถึงอิทธิพลของปัจจัยทางสังคมและวัฒนธรรมที่มีต่อประสบการณ์ ลักษณะนิสัยและโอกาสของคนคนหนึ่ง 7. บทเรียนที่นี่เรียบง่ายมากแต่ก็น่าทึ่งมากที่มันถูกมองข้ามบ่อยครั้ง เราติดอยู่ในตำนานของสิ่งที่ดีที่สุด ฉลาดที่สุดและสร้างขึ้นเอง จนเราคิดว่า Outlier เกิดขึ้นตามธรรมชาติจากโลก คำอธิบาย แกลดเวลท้าทายสมมุติฐานดั้งเดิมที่ว่าความสำเร็จนั้นขึ้นอยู่กับคุณธรรมส่วนบุคคลหรือความสามารถพิเศษเฉพาะบุคคล และแทนที่จะสนับสนุนให้รับทราบถึงการมีส่วนร่วมที่สำคัญของปัจจัยภายนอกและสถานการณ์ 8. อีกนัยหนึ่งการถามว่าคนที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างไรนั้นไม่เพียงพอ เพียงแต่ถามว่าพวกเขามาจากไหนเท่านั้นที่เราจะสามารถคลี่คลายตรรกะเบื้องหลังว่าใครประสบความสำเร็จและใครไม่ประสบความสำเร็จคำอธิบาย แกลดเวลกระตุ้นให้ผู้อ่านตรวจสอบปัจจัยที่ซ่อนอยู่และถูกมองข้ามซึ่งกำหนดความสำเร็จ เช่น มรดกทางวัฒนธรรม ภูมิหลังครอบครัว โอกาสและบริบททางประวัติศาสตร์ 9 ความสามารถที่แท้จริงเป็นเพียงจุดเริ่มต้น หากคุณไม่มีความหลงใหลในสิ่งนั้น คุณจะไม่มีแรงผลักดันในการทำงาน คำอธิบาย แกลดเวลแนะนำว่าแม้ว่าพรสวรรค์โดยกำเนิดอาจเป็นปัจจัยที่จำเป็นต่อความสำเร็จ แต่ปัจจัยกำหนดความสำเร็จที่สำคัญคือความหลงใหล แรงจูงใจและการทำงานหนัก 10 ความสำเร็จไม่ใช่การกระทำโดยบังเอิญ มันเกิดขึ้นจากสถานการณ์และโอกาสที่คาดเดาได้และทรงพลัง คำอธิบาย หนังสือของแกลดเวลให้เหตุผลว่าความสำเร็จไม่เพียงแต่เป็นผลมาจากความสามารถเฉพาะบุคคลเท่านั้น แต่ยังเป็นผลมาจากปัจจัยและโอกาสภายนอกด้วย เช่น มรดกทางวัฒนธรรมช่วงเวลาความเชื่อมโยงและการเข้าถึงทรัพยากร รายการการกระทำ Outlier โดย Malcolm Gladwell เป็นหนังสือสารคดีที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อหักล้างความเชื่อผิดๆของบุคคลที่สร้างขึ้นเองและสำรวจปัจจัยที่มีส่วนทำให้เกิดความสำเร็จ เคล็ดลับและคำแนะนำที่เป็นประโยชน์ในหนังสือมีดังนี้ 1. มองหาโอกาส ในหนังสือแกลดเวลเน้นถึงความสำคัญของการยอมรับโอกาสและการใช้ประโยชน์จากโอกาสเหล่านั้น เขายกตัวอย่างบิลเกตที่สามารถเข้าถึงคอมพิวเตอร์ได้ในช่วงวัยรุ่นตอนต้น ในช่วงเวลาที่มีคนเข้าถึงน้อย บิลเกตตระหนักถึงโอกาสนี้และใช้เวลานับไม่ถ้วนในการเขียนโปรแกรม ฝึกฝนทักษะของเขา และในที่สุดก็กลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก 2. ฝึกฝน ฝึกฝน และฝึกฝน แกลดเวลแย้งว่าความสำเร็จไม่ได้เป็นผลมาจากพรสวรรค์โดยกำเนิด แต่เป็นผลมาจากความทุ่มเทและการทำงานหนัก เขาอ้างถึงกฎ 10,000 ชั่วโมง ซึ่งแนะนำว่าต้องใช้เวลาประมาณ 10,000 ชั่วโมงในการฝึกฝนเพื่อที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขาใดก็ตาม แกลดเวลยกตัวอย่าง The Beatles ซึ่งเล่นโชว์มากมายในเยอรมนีก่อนที่จะโด่งดังในสหราชอาณาจักรและสหรัฐอเมริกา 3. ใช้ประโยชน์จากมรดกทางวัฒนธรรม แกลดเวลสำรวจว่ามรดกทางวัฒนธรรมสามารถนำไปสู่ความสำเร็จได้อย่างไร เขายกตัวอย่างนักเรียนชาวเอเชียที่เก่งคณิตศาสตร์ ส่วนหนึ่งเนื่องมาจากมรดกทางวัฒนธรรมของการทำงานหนักและมีระเบียบวินัย ในทางตรงกันข้าม เขาตั้งข้อสังเกตว่านักเรียนจำนวนมากในสหรัฐอเมริกาประสบปัญหากับคณิตศาสตร์เนื่องมาจากมรดกทางวัฒนธรรมที่ให้ความสำคัญกับความสามารถตามธรรมชาติมากกว่าความพยายาม 4. สร้างชุมชนที่สนับสนุน แกลดเวลเน้นย้ำถึงความสำคัญของการมีชุมชนและเครือข่ายที่สนับสนุน เขายกตัวอย่างเมืองโรเซโต รัฐเพนซิลเวเนีย ซึ่งเป็นเมืองที่ชาวบ้านมีอัตราการเป็นโรคหัวใจต่ำอย่างมีนัยยะ แกลดเวลให้ความสำคัญกับชุมชนที่ใกล้ชิดและระบบสนับสนุนที่ผู้อยู่อาศัยมี ในทำนองเดียวกันเขาตั้งข้อสังเกตว่าคนที่ประสบความสำเร็จมักจะมีที่ปรึกษา พันธมิตร และแบบอย่างที่ช่วยชี้แนะและสนับสนุนพวกเขา 5. ยอมรับความล้มเหลว สุดท้ายนี้แกลดเวลแย้งว่าความล้มเหลวเป็นองค์ประกอบสำคัญของความสำเร็จ เขายกตัวอย่างอุตสาหกรรมเทคโนโลยีที่บริษัทที่ประสบความสำเร็จจำนวนมากถูกสร้างขึ้นโดยบุคคลที่ล้มเหลวหลายครั้งก่อนที่จะพบความสำเร็จ เขาตั้งข้อสังเกตว่าความล้มเหลวอาจเป็นประสบการณ์การเรียนรู้ที่มีคุณค่า และคนที่ประสบความสำเร็จมักจะมี growth mindset หรือกรอบความคิดที่เติบโต ซึ่งทำให้พวกเขาเรียนรู้จากความผิดพลาดและผลักดันไปข้างหน้าต่อไป โดยสรุป Outlier มอบกรอบการทำงานสำหรับการทำความเข้าใจความสำเร็จ และให้คำแนะนำเชิงปฏิบัติสำหรับทุกคนที่ต้องการบรรลุเป้าหมาย ผู้อ่านสามารถเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จได้โดยการตระหนักถึงโอกาส การทำงานหนัก การเปิดรับมรดกทางวัฒนธรรม การสร้างชุมชนที่สนับสนุน และการยอมรับความล้มเหลว